ฉันชอบเที่ยวป่าเหนือมาก โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว หมอกลงจัด มันดูขลังดี วันนั้นฉันกับเพื่อนชื่อป่าน เดินเข้าไปในป่าลึกกว่าปกติ ป่าบอกว่าอยากไปดูต้นไม้ใหญ่ที่เคยเห็นในฝัน ระหว่างทางเราได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนร้องไห้เบาๆ ป่าบอกว่าอาจจะเป็นแค่เสียงลม ฉันก็พยายามเชื่ออย่างนั้น แต่ในใจมันหวิวหวิว พอเราเดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ ป่าก็ถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน ส่วนฉันรู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ สักพัก ป่าก็สะกิดบอกว่าเห็นอะไรบางอย่างในรูปที่ถ่ายติดมา เป็นเงาดำๆ คล้ายคน ยืนอยู่ข้างหลังฉัน เราสองคนรีบวิ่งออกมาจากตรงนั้น แทบไม่คิดชีวิต พอออกมาถึงทางเข้าป่า ฉันก็หันกลับไปมอง เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอโบกมือให้ฉัน หน้าตาเหมือนกับเงาในรูปไม่มีผิด ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่กล้าเข้าป่าเหนืออีกเลย และป่าก็สาบานว่าจะไม่ถ่ายรูปในป่าลึกอีกแล้ว เพราะเราเจอดีเข้าแล้วจริงๆ